สมุนไพรไทยใกล้ตัวกับกรมพัฒนาการแพทย์แผนไทย และการแพทย์ทางเลือกวันนี้ อิงอิงอยากจะแนะนำให้ท่านผู้ชมได้รู้จักกับส้มซ่าค่ะว่ามีประโยชน์อย่างไรต่อสุขภาพ
สมุนไพรไทยน่ารู้วันนี้ที่ผมจะมาแนะนำนะครับเป็นสมุนไพรที่อาจจะเป็นไม้ของไทยโบราณชนิดหนึ่งนะครับซึ่ง แต่ก่อนเนี่ยเรานิยมเอามาทำอาหารแล้วก็เครื่องหอมสำหรับดมนะครับก็คือต้นส้มซ่านะครับครับสำหรับใบของส้มซ่านะครับจะมีลักษณะคล้ายๆกับใบมะกรูดนะครับเพียงแต่ว่าปลายใบเนี่ยจะใหญ่กว่าโคนใบนะครับซึ่งโคนใบเนี่ยจะเล็กกว่ามากนะครับแล้วก็ลักษณะของ ผลความแตกต่างกับมะกรูดก็จะมีอยู่พอสมควรก็คือผลของส้มซ่าเนี่ยจะมีรอยหยักเหมือนกันนะครับแต่ว่าน้อยกว่ามะกรูดสรรพคุณนะครับเราก็จะเอาผิวเอาน้ำมันมาใช้นะครับสำหรับผิวเนี่ยเราใช้ในเรื่องของเป็นยาหอมขับลมได้นะครับทางโบราณก็จะเอาผิวส้มซ่าเนี่ยมาประกอบกับน้ำยาของขนมจีนได้นะครับน้ำในผลนะครับเราจะพบว่าความหวานความเปรี้ยวเนี่ยแก้อาการไออาการเจ็บคอได้ถ้าใครคอแห้งถ้ากินน้ำส้มซ่าจะทำให้เราชุ่มคอนะครับรักษาอาการไอได้เป็นอย่างดีเป็นสมุนไพรตัวหนึ่งนะครับที่เหมาะสำหรับ ฤดูหนาวนี้นะครับ
และถ้าหากท่านผู้ชมต้องการข้อมูลของส้มซ่าเพิ่มเติม ติดต่อเข้ามาได้ที่ ศูนย์ สอง เก้า ห้า หนึ่ง ศูนย์ สอง เก้า สอง นะคะ